เป็นการจัดตอบแทนพี่ทั้งสองคนนี้ ที่ได้ไปเป็นเพื่อน ในการที่เราไม่เคยโดนทำแบบนั้นก็คือต้องไม่คิดนะว่าจะต้องไปเหมือนกับไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการที่ว่าเรา ไปแสดงตัวเองว่าเราบริสุทธิ์ นะครับเพราะว่าเราที่เรา มีข่าวอะไรต่างๆนานาใครพูดต่างๆนานาเนี่ยมันคือคำพูดของเขาแต่สิ่งที่แน่
ผุษดีอีกคน อยู่ตรงนู้นขวามือ
ของจริงก็คือเราถูกจ้างไป
อืม
นะครับนักดนตรีทุกคนเนี่ยถูกจ้างทั้งนั้น นะครับ เราเป็นผู้รับจ้าง แล้วเราซะอีกที่จะเป็นคน
มาสิมาขุด
ทำงานเพื่อหาเงินให้กับการกุศลนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องวิ่งสวนเข้าไปเลย
อีกคน
ค่ะ
ฉะนั้นแล้วโดยเฉพาะพี่เมาพี่วินัยเนี่ย
มาดิขุดมาขุดอีกคน
อาสาที่จะไป เหมือนกับไปช่วย
ขุดอีกคนหนึ่ง
พี่พุทธอีกคนหนึ่งเนี่ยอีกคนเนี่ยพุทธอีกคนหนึ่งก็ไปกับพี่อาต่อยนะฮะเพื่อจะไปแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะซึ่งวันนี้เอง เห็นบอกว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเป็นการเอานำเงินรายได้จากส่วนนี้ไปมอบทำบุญเหมือนกัน
มอบให้กับสมาคมดนตรีครับเพราะว่าตรงนี้ไม่กล้ามอบให้ ที่อื่นแล้ว
ที่นะแล้ว
สมาคมดนตรี
มอบให้กับสมาคมดนตรีครับเพราะว่า พี่เมาเนี่ยเป็นพี่สาวที่น่ารักที่สุดแล้วก็พี่วินัยก็ในฐานะที่เป็น อดีตนายกสมาคมดนตรีแล้วก็ผุษดีที่เป็นเพื่อน
เป็นสมาชิกนะ
ที่สมาชิกสมาคมดนตรีผมก็ขอเป็นด้วยนะพี่นะ
เย็บ
ทั้งวงเลยนะ
ทั้งวงครับทั้งวงเพราะว่า
ได้เสมอ
สมาคมดนตรีเนี่ยต้องใช้เงิน นะครับต้องใช้เงินเยอะแล้วรายได้ ในทางสมาคมดนตรีเนี่ยผมยังไม่รู้ยังมองไม่ออกเลยว่า จะหามาจากทางไหนนะครับก็เลย
พี่หาแล้วล่ะพี่หาแล้วแหละ
พี่ก็หาผมช่วยหาอีกคนหนึ่งก็มีวันนี้ก็จัดง่ายๆจัดแบบว่า อะไรอ่ะทานข้าวกันกับแฟนคลับที่รักกันนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจผมก็ มอบเงิน 50,000 บาทให้กับสมาคมดนตรีก็คือจากที่เราได้จากการขายบัตรนี่แหละครับ
ค่ะ
ที่เหลือก็แบ่งนักดนตรีครับคนละ 5,000
ค่ะ
จริงๆสมาชิกเยอะไหมคะปัจจุบันนี้แล้วก็รายได้ส่วนใหญ่
สมาชิกไหน
สมาชิกของสมาคมดนตรีอะ
ในสมาคม
หมื่นประมาณ
ค่ะ
เนี่ยต้องถามคนนี้
10,000คนค่ะ 8,000 กว่าคนค่ะ
8,000 กว่าคนเลย
เราตั้งมาตั้งแต่2510
ค่ะ ตรงนั้นมีการเสียเงินสำหรับแบบค่าสมาชิกอะไรไหมคะในการรวมตัว
เรามีค่ะแต่ว่าหมายความว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเราจะเจอการทำงานที่ไม่ซื่อตรง นะคะแล้วกว่าที่ป้าจะเข้ามาเนี่ยต้องทะเลาะกับคนอีกเยอะมากจนกระทั่ง เรามีเหลือตังค์อยู่ไม่สักกี่บาทหรอกเนาะ นะไม่กี่บาทแล้วเราก็ค่อยๆหาไป นะครับแต่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ทำงานจริงจังเราไม่เคยมีงานเลี้ยง
อืม
ไม่เคย
ค่ะ
ไม่ว่าจะปีใหม่มันพูดมากก็ซื้อพิซซ่าให้มันกินกันนะคะจบข่าวเรื่องจริงค่ะเรื่องจริงเราไม่เคยมีงานเลี้ยงไม่เคย
ค่ะ 8,000 คนนี่คือกี่บาทต่อปีค่าสมาชิก
พัน โนค่ะเอ้ยตลอดชีพค่ะ
ตลอดชีพ
1,100 บาทต่อคนหนึ่งคนนะคะแล้วเรามีสวัสดิการให้ทั้งเจ็บป่วยให้ทั้งเสียชีวิตเรามีให้
อ๋อ ปัจจุบันใครเป็นนายกคะถ้าไม่ใช่
คุณประยงชื่นเย็นค่ะ
อ่า ค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะคุณอาวิไลวันนี้มาร่วมกับคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย
ค่ะ
อดีตนายก
อดีตนายกเลยล่ะ
อดีตนายก
วันนี้เป็นวันที่มาร่วมในงานคอนเสิร์ตเปิดใจนะครับ
ค่ะ
ระหว่างพวกเราทุกคนกับวง Pink Panther เนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนท่านคิดในทางบวก เพราะว่าเรานั้นบริสุทธิ์ใจ
ค่ะ
ครับเราทำอะไรตรงไปตรงมา บางทีอาจจะเข้าใจผิดว่าจะเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ที่จริงเนี่ยเราเปิดใจเนี่ยก็คือเราคิดในเชิงบวกนะครับแล้วเราก็ มีความสุขไม่กังวลใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
คือสิ่งที่เราอยากให้รู้เนี่ยหนู การจ้างดนตรีเนี่ยมันไม่ได้จ้างแค่นี้บางคนไม่เข้าใจแต่ถ้าเขาสั่งต่อยมาว่าผมต้องการระดับไหนเขาเป็นคนไปหาอย่างที่มันมีปัญหาทำไมไอ้400,000อันนั้นเพราะเขาจ้างวงออเคสตรา40คนถ้าไม่ใช่อย่างนั้นเราก็เล่นกัน8ชิ้น16ชิ้น12ชิ้นนั่นคือปกติ มันก็ไม่กี่สตางค์แต่คุณเอามาแล้วคุณต้องมาซ้อมกี่วัน เล่นกี่จะเล่นกว่าจะเล่นเนี่ยเราซ้อมกี่วันแล้วคุณคิดว่า40คนเราให้คนละ100เหรอ ฮะ มันไม่ใช่นะ 500เหรอไม่ใช่
มันเป็น มันเป็นเส้นเงินเส้นทางเงินที่แบบยังเป็นปัญหาอยู่ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะอันนี้ไม่เป็นแล้วค่ะมันไม่เป็นแต่เราอธิบายให้ฟังว่าหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจวิธีการจ้างงานของพวกเราที่ไม่ใช่งานการกุศล
ไม่เป็นฮะไม่ควรเป็นครับ
ค่ะ
ที่การกุศลแต่เป็นการจ้างงานที่รา
จ้างต้องจ้างเขาอะครับ
มันก็ต้องมี
คาไม่ได้มากมายแต่เมื่อต้องการวงใหญ่มาเนี่ยหนู40ชิ้นน่ะหนูคิดไปแล้วกันว่าคนละเท่าไหร่
ใช่แน่นอนครับ
เราไปให้เขากี่ร้อยได้มันไม่ได้หนูมันอย่างน้อยขั้นต่ำก็ต้อง 3,000 4,000
ค่าน้ำมันเนี่ยนะฮะใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งซ้อม10
ค่ะ
วัน
10 คนหนูมันไม่ใช่ง่าย
มีหลายท่านบอกว่าทำไมรุ่นนี้ต้องซ้อม
เฮ้ยไม่ซ้อมตายนะคะ
ไม่ซ้อมไม่ได้นะครับ
ซ้อมยังผิดเลยค่ะ
คือการแสดงในลักษณะที่เราจัดเนี่ยคือเป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่ว่ามาแจมกันอะไรต่างๆนานานั่นโอเคนั่นคือสนุกสนุกแต่ถ้าเอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วเป็นไปไม่ได้ที่นักดนตรีหลายสิบชีวิตเนี่ยนะเล่นพร้อมกันได้นะครับเหมือนกับพระสวด
ไม่ใช่ เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
นะครับเหมือนพระสวดแล้วก็ถ้าเกิดสวดองค์ไหนสวดอย่างองค์ไหนสวดอย่างก็มันก็ไม่ใช่เป็นพระสวดนี่ก็เหมือนกันดนตรีเนี่ยมันมีรายละเอียดและสิ่งที่โดยเฉพาะทางพวกเราเนี่ยรู้ดีก็คือว่าเราเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วยังทำมาหากินนะยังทำมาหากินอยู่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ทำมาหากินที่สำคัญต้องมีคุณภาพด้วย
ค่ะ
ค่ะ
การที่มีคุณภาพคือเราต้องซ้อม
ค่ะ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย มีหลายอย่างหลายบางทีเนี่ยเขาหาว่าผมวันนั้นมีคอนเสิร์ตแล้วผมจัดกีแล้วผมเอากีตาร์มาโชว์ข้างหลังนะ มาโชว์ข้างหลังเชื่อไหมมันมีคนบอกผมว่าผมเอาไปเอาเงินพระมาซื้อกีตาร์ ผมบอกตรงๆผมเสียใจที่เป็นผมผ่อนทั้งชีวิต
ผ่อนทั้งชีวิต
นะครับคุณไปได้เลยร้าน Music Concept บน
ไปถามเขาเลย
เซ็นทรัลเวิลด์ไปถามเลยผมจะเอาเงินที่ไหนไปเอาเงินพระมาได้ยังไงไม่เกี่ยวเลยมีแต่ให้เงินพระครับ
เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งด่างพร้อยของเราไหมครับเป็นแบบศิลปินมาตั้ง
มันไม่ใช่ด่างมันไม่ใช่
ครับ
นาน
ด่างพร้อยหรอกหนูแล้วเราก็ไม่ได้โทษท่านเราก็ยัง
ใช่ครับ
ขอบคุณในสิ่งดีๆที่ท่านคิด
ค่ะ
โอ้พี่น้ำสู้สุดยอดมากๆตรงนี้เนี่ย
อันนี้เรื่องจริง แต่ เรายังทำตามนั้นแล้วเราจะไม่ซ้ำเติม
ครับ ครับ
แต่มันเป็นการทำงานที่เราไม่ทราบความการทำงานของเขาเท่านั้นเองแต่ถ้าเรารู้ตั้งแต่แรกเราก็คงไม่ทำ
แบบนี้จะมีการแบบว่าเลือกงานมากขึ้นไหมคะแบบกลัวเสียเหลือเกินแบบว่างานการกุศลแล้วโดนแบบนี้อะไร
<laughs> ไม่เลือกนะฮะ อ๋อไม่เลือกไม่เลือก
อ๋อไม่มีแล้วตอนนี้เนี่ยขอบคุณ
ยังไงก็ไม่
สีกากอล์ฟขอบคุณทุกคนที่ทำให้ทุกอย่าง
<laughs>
มันเป็นบทเรียนที่เราอันนี้เราได้บทเรียนนะหนู
ค่ะ
เราขอบคุณทุกคนที่ทำให้ทุกอย่างกระจ่าง
ค่ะ
นะคะแล้วการที่ท่านคิดอะไรดีๆเราก็ไม่ซ้ำเติม แต่เมื่อผ่านไปแล้วพวกเราต้องระมัดระวังโดยเฉพาะตำแหน่งศิลปินแห่งชาติที่ฉันทรมานมาก
เนี่ย มันค้ำ
สองคนกับวินัยมันค้ำคอมากนะคะ
มัน
ไม่กระทบค่ะไม่กระทบหนูอย่าลืมนะคะเราจิตใจเราทำอะไรตรงตามนั้นเราไม่มีวันกระทบนอกจากถ้าเราคิดไม่ดีนั่นคือกระทบ พวกเราไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังเรื่องจริงเท่านั้น
แล้วตอนนี้
ก็คือเราโปร่งใสสุด
อืม
โอ้แน่นอนหนูจะตรวจเมื่อไหร่ตรวจได้เลยเพราะเรานี่เสียภาษีเต็ม
อืม อา
ป้านี่ภาษีเต็มช่วงงานเยอะๆขอโทษฉันเสียเป็นแสนนะครับเพิ่มให้มันรู้มั่ง
อ๋อ เออแล้วตอนนี้ขออัปเดตคดีไปยังไงครับปิดจบ
อ๋อ
โอ้
แล้วปิดจบ
ไม่มีเรา
ย
แล้ว
เขาแค่เราไปเป็นพยานแล้ว
เราวิ่งเข้าไปหาครับ
อา
ค่ะแล้ว
แสดง
เฉยๆ
ผู้การท่านน่ารักมาก ไม่มีแล้วแต่ใครจะคิดยังไงใครจะด่ายังไงใครจะว่าไงเรื่องของมึงไม่เกี่ยวกู
<laughs> ใช่พี่เมาเลย
ไม่แล้วค่ะไม่เกี่ยวแล้วค่ะเรา
ตัวจริง
เออ
นี่ตัวจริงครับ
ไม่สนนะคะเราไม่สนคุณอย่ามาด่าอะไรเราแบบชนิดนั้นขอโทษนะคุณตรวจสอบบ้านดิฉันได้ทั้งบ้าน
เออ
ลูกอีฉันทำงานภาษีเต็มๆค่ะ
เดี๋ยวนี้
ทั้งบ้าน
ผมมีผลกระทบพี่
อา
กระทบอะไรวะ
วันนี้ไงเต็มเลยแขก เพราะบอกว่าคอนเสิร์ตเปิดใจ นะอันนี้มีผลกระทบมากในทางบวกครับผมไปที่ไหนมีแต่คนอยากจะไปจ้าง
ขอบคุณมาก
อา
ขอบคุณมากนะครับที่กรุณาด่า
ขอบคุณจริงๆขอบคุณ
ทุกคนอยากให้เราเปิดใจทุก
เรามาขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เรื่องเลย
ครับตรงนี้เนี่ยคือวงพิงแพนเตอร์นี่จริงๆไม่มีใครสนใจแล้ว
เดี๋ยวนี้ใครเห็นพวกป้านะก็มาสัมภาษณ์แต่เรื่องนี้
นะเดี๋ยวนี้ใครเห็นหน้าผมจำได้หมดเลย
มาสัมภาษณ์แต่เรื่องนี้ลูก
เนี่ยจำได้หมดนะ นี่ยังสุดานี่วินัยนี่ผุษดียังจะเดี๋ยวเขายังเป็นนักร้องนี่เป็นนักดนตรีคนหนึ่งแล้วรับเงินเยอะกว่าเพื่อนด้วยเพื่อเอาไปแจกลูกน้อง
แต่ว่าเอาไปแจก คุณเข้าใจถึงการที่เป็น
ครับ
พ่อบ้านไหมลูก
<laughs>
ค่ะ
หนูนึกถึงวงมูลนิธิสุนทราภรณ์ทำไมคุณอึดถึงต้องจัดการนี่นู่นนู่นนี่เพราะนี่คือเหมือนกันเขาต้องดูแลลูกน้อง ให้รู้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับก็ขอบคุณที่กรุณาพูดถึงผมมานะครับทำให้ผมมีงานเยอะแยะเลยตอนนี้นะครับขอบคุณมากมาก
ค่ะ เออเป็นกระแสงานก็ช่ำ
ครับแต่ไม่ได้เอาไม่ได้ไปเอาเงินใครมาซื้อกีตาร์นะเก็บ
ค่ะ
เป็นหนี้
เองเพราะเป็นมือกีตาร์มา
มันผ่อน
54 ปีแล้ว
ผ่อน 54 ปีเลยเหรอ
มัน ไม่ก็ไอชุดนี้หมดก็เอาใหม่
ใช่ ไม่ใช่อายุ54 นะ
ค่ะเออ
ไอชุดนี้หมดเอาใหม่
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่
ค่ะ ย้อนนิดนึงอาค่ะวันนี้50,000มอบให้กับสมาคมดนตรีอย่างที่ว่ามันมีความจำเป็นยังไงบ้างที่บอกว่าสมาคมต้องมีเงินสำหรับการไปช่วยด้านไหนบ้างคะเนี่ย
ครับ ครับ
เอาอย่างนี้นะหนู ถ้าหนูเข้าไปในสมาคมหนูตรวจสอบได้หมดเลยเพราะกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำงาน หนูจะต้องรู้ว่าเราเสียอะไรบ้าง ค่าอะไรต่ออะไรเราพูดตรงนี้ก็จะลำบากหน่อยไปคุยกันข้างหลัง
อ่า
ปีหนึ่งเป็น 200,000 กว่า
อืม
แล้วเราไม่มีรายรับ
อืม
แล้วเราทำยังไง
ไม่มี
ค่ะ
เราทำยังไงที่เราจะต้องอยู่ให้ได้สำหรับเป็นค่าพื้นที่ค่าภาษีที่เราต้องเสีย
อ่า
ค่ะ เราต้องเสีย
ค่ะ
แล้วนักดนตรีเจ็บป่วยอีก
อ่า
นะ
อันนี้ค่ะที่เราบอกเจ็บป่วยเนี่ยพอคุณแจ้งมา
ครับที่สำคัญมาก
เป็นค่าสวัสดิการ
แจ้งเบอร์สมาชิกมาเป็น
ครับ
เป็นค่าสวัสดิการ
สวัสดิการเราจ่าย
ครับ
เสียชีวิตแจ้งมาเราจ่าย 5,000 บาท
อันนี้ก็คือสวัสดิการของทางสมาคม
สมาคม
ใช่ครับ
ที่มีให้ซึ่งก็ทำแบบนี้มาโดยตลอด
ดนตรีค่ะใช่ค่ะ ตั้งแต่ 2510 ลูก
ตั้งแต่ 2510
ค่ะสมาคมเราเปิดมาตั้ง
ต้องจริงๆ
2510
ต้อง
ซึ่งจำนวนสมาชิกตอนนี้ก็นับหมื่นนับพันชีวิต
8,000 กว่าคนเกื
8,000 ชีวิตกับหมื่น
อบหมื่นแต่ว่าระยะหลังมันมีอย่างนี้หนูคนที่รับเข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นอาชีพนักร้องนักดนตรีแต่ตอนหลังมีเปิดให้ เข้าไปด้วย
คนทั่วไป
เดี๋ยวเรากำลัง มีอย่างนั้นเพราะว่าเขาก็จะได้เข้าใจแต่รายได้เราไม่ใช่มาจากการรับสมัครสมาชิกไม่ใช่
อืม ส่วนใหญ่ไปทางไหนอะครับ
หนูหาสิคะ
อ๋อ
หนูหาสิคะจะจ่ายอะไรหนูจัดคอนเสิร์ตหนูก็ได้สตังค์มาไงคะหนูก็ให้สมาคมค่ะ
ที่สำคัญก็คือว่าสมาคมดนตรีเนี่ยเราจะพูดกันสั้นๆนะ แต่ถ้าจะพูดให้เต็ม
มันคือ
ก็คือสมาคมดนตรีในพระบรม
แห่งประเทศไทยต้องมีแห่งประเทศไทยก่อน
ใน พี่พูด
สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตย้อนถามอาต่อยนิดนึงค่ะเมื่อตอนแรกที่อาต่อยบอกว่าไม่กล้าแล้วไม่กล้าทำบุญบริจาคให้ที่อื่น
กลัว
โอ
แล้วเมื่อกี้ที่อาต่อยบอกโอ้โหไม่กล้าแล้ว
อ๋อ้ไม่
แต่เขาเริ่มคิด
พูดตอนนี้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละแต่เอาเข้าจริงๆไม่หรอกเราไม่รู้ว่าเขาขอไปทำอะไร
อืม
ใช่ไหมฮะเราก็ให้
ไม่ว่ากัน
เราก็จะได้บุญตรงนั้นแหละ เขาจะเอาไปทำอะไรเนี่ยบางทีเนี่ยเราอันนั้นเราไม่รู้แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาจะไปสูบยาไป
เราก็ไม่รู้ได้
นั่นแหละเราก็ไม่ให้
ค่ะ
แต่ถ้าเขาบอกผมไม่มีข้าวกินนะครับก็ให้ใช่ไหมฮะนั่นคือแต่เขาจะเอาตังค์ซื้อข้าวไปซื้ออย่างอื่นผมก็ไม่รู้อันนี้นั่นคือแต่บุญเราได้แล้วไง
ซึ่งต่อ
ผมคิดอย่างนั้นนะ
ค่ะซึ่งต่อจากนี้นะคะถ้าสมมติว่ามันมีการออกคอนเสิร์ตการกุศลที่เราจะต้องจัดเกี่ยวกับวัดหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณ มคุณแม่แบบว่า ต้องคิดมากขึ้นไหมคะ
ตรวจสอบได้ค่ะต้องตรวจสอบ
ต้อง
หรือว่าจะรับเลยหรือรับ
แล้วเหรอเนาะ
คือ
ไม่
เลย
รับ
แล้วหนูแต่ตอนนี้
ต้องตรวจสอบก่อน
เราว่าพระไม่วัดไม่ค่อยกล้า
อ่า
เอาพูดตรงๆวัดไม่ค่อยกล้าเพราะว่ากลัวจะเกิดปัญหาแต่ถ้าวัดซื่อตรงจริงเราก็ทำได้ ถูกไหมคะอย่างวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพวกเราสมาคมดนตรีฉันใส่สีเหลืองเนี่ยจะไปร้องที่บางปูอีกค่ะ
อ่า
อ่ะวันนี้วันให้ธงชาติไทย นึกออกไหม
พูดถึงบางปูผมคิดถึงใครสักคนหนึ่ง
คิดถึงใครล่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกัน
เอ้า
คุณรู้
ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้เองเราก็ยืนยันได้ว่าที่เราจะนำเงินไปบริจาคให้กับสมาคมนี้โปร่งใส 100%ไม่มีอะไรตามมาทีหลังแน่นอน
เขาตั้งใจเลย เขาตั้งใจ
ตั้งใจคือ ตอบแทนพี่เมาด้วยแล้วก็รู้ว่าสมาคมดนตรีต้องหาสตางค์มันไม่เยอะหรอกครับเงิน 50,000 บาทเนี่ย แต่ว่ามันเป็นน้ำใจที่มอบให้กับพี่
ไม่ใช่พี่ให้สมาคม
ให้สมาคมพี่เขาดูแลสมาคมอยู่อนาคตก็
พี่
น่าจะเป็นนายกคนต่อไป นะครับผมขออวยพรเป็นอย่างนั้นนะครับขอบคุณครับโอเคยัง
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอเค
อยากเล่นแล้ว
โอเค
ไม่อยากร้องแล้ว
ค่ะเดี๋ยว insert ก่อน